ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่าน นพดลเสริมสิริมงคล เจ้าของกิจการ ห้างดังพาต้าปิ่นเกล้าเป็นประธานพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณแม่ภัทราพร พินประภัสจุด ที่ตู้พระธรรม ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอุปนายกสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติท่านวีระถนอมศักดิ์จุดที่หน้าหีบศพ ดร.ดุสิต พัวทัศนานนท์ผู้วายชนขอเรียนเชิญ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศล ธรรมา กุศลธรรมาพยากตาธรรมากตเมธรรมกุศลายสเมสมเยกามวัจลังกุศลังเจตังอุปาณังโหติ
ครับจับผ้ายกขึ้นก่อนนะครับผมขออนุญาตกล่าวนำนะครับจับผ้ายกขึ้นได้ก่อนเลยพร้อมนะครับ พร้อมนะครับยกผ้าก่อนนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ตั้งจิตอธิษฐานนะครับวางที่ภูสายโยงเลยจ้า
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปสมโมสุโข
ดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัยแด่พระคุณเจ้า และขอเรียนเชิญกลับมานั่งที่เดิมนะครับ ก็เตรียมตัวตรวจน้ำนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุ ติละโสยถา
สำหรับพิธีสวดอภิธรรมศพ ท่านดร.ดุสิต พัวทัศนานนท์ อุปนายกสมาคมพ่อตัวอย่างแห่งชาติก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ หลังจากต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะได้เรียนเชิญท่าน ถ่ายรูป เป็นคณะนะครับคณะสมาคมพ่อตัวอย่างคณะ